อุ๊บวิริยะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ สวยๆยั่วๆจัดจ้านแห่งย่านบางกะปิ
ไม่เจอกันมาเจอตัวจริงตอนเจอกันคิดดูนัดกันหลายครั้งแล้วนะ
<laughs> ดวง ถ้านัดกันจะไม่เจอหรอกเห็นไหมแล้ววันนี้ก็คิวว่างด้วยนะเดี๋ยวก็จะยาวเหยียดเลยเล็กมาใกล้ๆหน่อยก็ได้
สวัสดีค่ะชัญญาค่ะ
พี่ต้องแนะนำตัวเลยไหมต้องแนะนำไหม
เดี๋ยว หนู record แล้วเดี๋ยวหนูบอกนะคะ
วอร์มเสียงค่ะ
เคลียร์เอง
พี่เวลาที่พี่พูดไม่ออกนะพี่วอร์มอย่างเงี้ยนะเสียงเป็นเสียงสั่นแล้วเดี๋ยวเสียงจะชัดมาก
แต่พลังพี่เยอะ
หนูไปเรียนมา
พลังพี่เยอะด่าเป็นด่าตบเป็นตบ <laughs> พลังพี่เยอะเนาะ
สวัสดีค่ะ โอเคก็ทำอย่างนี้อีกประมาณ5 นาที
ไม่เดี่ยว
แล้วเป็นอะไรไม่ชอบมากเลยชอบมาก ไม่ค่อยดูเรื่องความรักเลยแต่ว่าจะดูงานเงินลาภโชค
อะไรนะ
อ๋อพี่ลืมเอาลิปสติก ลิปสติกโปรโมท
มาที่จะให้อะไรพี่มาโปรโมท
แล้วก็ good night
ว่ามันโต๊ะได้ไหมที่หนูจะให้พี่อ่ะ เล็กมาใกล้ๆหน่อยนะมันไกล
ไม่มันซูมใกล้ได้เลย
ได้เหรอหนูยืนให้ balance หน่อย มุมดีๆอ่ะ
ไม่มี เออเออเออไม่เป็นไรเอาเท่านี้
หนูถ่ายตอนดูหน่อยก็แต่พี่ยังไม่ลง ที่จะให้พี่ใช่ไหมหนูชอบจังเลย
ใช่ค่ะ
สีอะไรอันไหนที่หนูจะให้พี่
มีทุก ทั้งสี่สีนี้เลยค่ะ
โอ้ตายละ
จะบอกว่าปลุกเสกที่วัดพระแก้วศาลหลักเมืองพระพรหมเอราวัณ
เหรอ ทีนี้ ถ้าไปเสียบไปทาผู้ชายมันจะหลงเราไหม
ส่วนอันนี้พี่ลองหยดดู
ล
แบมือค่ะ
อะไร
แบมือไม่ต้องถูอีกมือหลังคอบ่าไหล่เลยค่ะ
ทำไม
เป็น Office Syndrome Massage Oil มันจะเย็นสดชื่นพี่ไม่ต้องทาหลัง
ภาพพี่ภาพขึ้นคอ
เพราะ
คอบ่าไหล่เลยค่ะ
ได้เลย
เป็นไงนะ
ทาหลังคอบ่าไหล่ได้เลย
หลังคอตรงบ่าอ๋อ
เอามือเดียวมือเดียวทาไปเลย
ตรงไหนอะบ่าไหล
ใช่ค่ะทาไปเลยหลังคอแล้วพี่จะเย็น
ไหลนี่ไหม อ๋อ สุดยอดลิปสติกอะไรชัญญาป่ะ
ใช่ค่ะปลุกเสกด้วย
อาจารย์ชัญญาราชนีไพ่จิตสัมผัสเหรอ
ผ่านอย.ทุกอัน
โอเคพอไหมคะ
เหรอ
โอเค
มีสีแดงสดมีไหม
มีอันนี้สีเลือดนกชมพูส้มอันนี้ไม่มีสีค่ะเป็นกลอสสวยมาก
อ๋อเราชอบได้ โอเค ผู้ชายก็ใช้ได้เนาะ
ได้ค่ะผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดแล้วปลุกเสกหมดผ่านอย.
มาอยู่กี่เดือนแล้ว มากี่เดือน ไม่ออกข่าวเราไปกี่เดือนแล้ว
ขาวขึ้นไหมพี่
มา
ขาวขึ้นแต่ว่าอาจารย์จะ
บอก
เหรอ
ขาวมาก
เดี๋ยวมา
จริงเหรอ
เมืองไทยทุกปี
งั้นตัวนี้ต้องเข้าแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอเขาเงยหน้ามันก็เป็นปกติแล้ว
มาถึงไม่ว่าหนูเก่งมีที่สุด
เท่าเดิม แล้วตัวเนี้ย
อืมสบาย
พี่ลองพูดตัวนี้นะว่าอาจารย์ขาวเยอะไหม
ว่ามา
เราทำจริงเนาะเราไม่ใช่
เอานะ
ใช่
กะโหลกกะลาไก่กาปลากระป๋อง
ไม่สุดแล้ว
พอแล้ว
แต่เขารู้แค่ว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทย ของด่าของเมืองไทย
นี่หนูบอกแล้วว่าเก่ง
โอเคนะ เริ่ม
พี่มองกล้องนี้ใช่ไหม
อันนี้กล้องหลัก
กล้องหลักอันนี้กล้องพี่อุ๊บกล้องนี้
กล้องนี้ก็สองคน อันนี้ close up แค่อาจารย์ตอนเปิดไพ่
ฝากถ่ายรูปกันด้วยนะคะขอบคุณมาก
ทำไมอัดเทปเดียวอะปกติบางคนก็อัด3-4เทปก็เห็นอัดเทปเดียว
จะมี ซุปตามาห้าคน ใช่เย็นนี้พี่รู้สึกเย็น
แม่ก็แพนกลับแพน
อืม
เย็นใช่
ขวาแพนขวานิดนึง
ไม่อยากแล้วเราก่อน
ไปหาผู้ชาย ลองถ่ายเขาอย่างเขาโอเคไหม
เขาชอบ
อืมหมันไส้ เออ
โอเคนะคะ
แม่กดโฟกัสทีนึงขึ้นเลยค่อยเข้า เผื่อไม่เข้า
อาจารย์ชัญญาราชนีไพ่จิตสัมผัส
ครึ่งหนึ่งค่อยเข้า
ใช่
หลายครั้งเราไม่ได้เจอกันเนาะจังหวะไม่รับจริงๆคือ
พร้อมนะครับ record ครับ
5 4 3ที่ไหนเลย
5 4 3 2 1 record ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับ ท่านผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนรายการชัญญาเปิดไพ่วาไรตี้
อาจารย์คะ
อาจารย์ครับ
ครับกล้องหลักสองเปิดกล้องนี้ก่อน
โอเค
อันนี้เป็นกล้องที่
รายการ
ไม่ต้อง
ฉัน
เปิดไพ่วา
หันเก้าอี้ครับ
เปิดไพ่วาไรตี้ by ชัญญา
ไรตี้ by อาจารย์ธัญญา
แล้วพี่ต้องสวัสดีพร้อมอาจารย์นะโอ
พร้อมกัน
ใช่ครับ
เคเมื่อกี้ไม่หวัดดีนะ
เปิดไพ่วาไรตี้อาจารย์ชัญญา
กล้องนู้นนะครับกล้อง
เลี้ยงเหยียบมันหน่อย
อาจารย์ก็เอียงไปเอาเดี๋ยวเขาให้เอียงกลับมาให้เขามองกล้อง
ไม่เป็นไร โอเคนะคะ
นะครับ
5 4 3 2 1 record ค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการเปิดไพ่วาไรตี้ by อาจารย์ชัญญาค่ะแล้ววันนี้ชัญญาก็มี เรียกว่าเป็นแขกพิเศษที่ทุกๆคนเห็นแล้วต้องร้องอ๋อแล้วก็รู้จักกันทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับพี่อุ๊บวิริยะค่ะเรียกว่าเป็นโมเดลลิ่งเมืองไทยนี่ทุกคนต้องรู้จักนะคะและเป็นโมเดลลิ่งที่ สร้าง
ปั้นดารา
ปั้นดาราซุปตา
นางเอกพระเอกนางแบบ
โอ้โหหลายๆท่านแล้วนะคะมีใครบ้างคะที่ <laughs> ค่ะ
นักร้อง ให้ปั้นหมอดูไหม มีคุณอ้ำพัชราภาคุณเออิสริยาคุณเข็มรุจิลาคุณหลวงภาจิลาคุณเวชสาลินคุณฟิลกิติศักดิ์คุณเวตเนียมคุณเพชรกิจและมากมายเลย
อือหือ โอ้โห
เยอะแยะไปหมดเลยแล้วตอนนี้ปีนี้ก็ขอปั้นตัวเองค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลย ดังอยู่แล้วต้องพี่อุ๊บค่ะ
<laughs> นะครับ
แล้ววันนี้นะคะชัญญาและไพ่ The Key by ชัญญาและไพ่ยิปซีและไพ่อื่นๆนะคะโดยไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครวันนี้พี่อุ๊บสามารถมาเปิดไพ่ด้วยตัวเองเลยพี่อุ๊บนัดชัญญาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีคิวให้กัน
ตื่นเต้น โหนัด 2-3 ปีแล้วนะจังหวะไม่ลงตัวพอจะวันนี้โชคดีมากๆเลย
ยินดีเลยค่ะ
ได้เจอกันตัวเป็นๆแล้ว
ใช่ค่ะพี่อุ๊บลองแนะนำตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้พี่อุ๊บทำอะไรอยู่อัปเดตชีวิตพี่อุ๊บค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ตอนนี้ชีวิตรู้สึกว่าก็ยุ่งเหยิงมีรับงานอีเวนต์นะฮะแล้วก็เปิดสถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพและพื้นฐานการแสดงอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ที่ชั้น
อืม
3 น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิแล้วก็เป็นกรรมการทุกอาทิตย์แล้วก็รับงานทั่วราชอาณาจักรเลย
ค่ะ เห็นพี่อุ๊บเดินแบบด้วย
<laughs> ก็
ว่า full turn แบบว่าโอ้โห
เดินแบบด้วยค่ะ 63 ปีก็ยังมีแรงหมุนค่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ36
63 ปีค่ะปีนี้ครับเพิ่งผ่านวันเกิดวันที่ 3กุมภาพันธ์มาหมาดๆครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะคะยังดูปิ๊งอยู่เลย อ๋อ ยังดูปิ๊งอยู่เลยนะคะ
ก็ต้องอยู่ต่อไปอีกสัก80 ปีเลย
อ๋อเอาเกินเกิน <laughs> ค่ะแล้วตอนนี้พี่อุ๊บเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ตอนนี้
วันนี้อยากจะมาถามอะไรไพ่ชัญญาบ้าง
ก็ช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรอะเหมือนแบบวิบากกรรมเพราะว่า
ทำไมล่ะคะ
เวลาเราไปช่วยงานใครไปทำงานกับใครพี่เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นจ้างหมื่นทำแสนจ้างแสนทำล้านแต่ทีนี้มันก็จะมีสองสามเจ้าที่มันมีปัญหาที่สำคัญคือเรื่องปัจจัยซึ่งมันไม่ได้อย่างที่เราตกลงกันส่วนมากจะเป็นสัญญาใจเพราะพี่จะไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เป็นสองสามเจ้า
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้อันนี้ อันตรายนะคะเพราะว่าสมัยเนี้ยสัญญาใจ บางทีเราใจแล้วเขาไม่ใจกับเราแต่ถ้าใจกับเราด้วยมันก็โอเคแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเอกสารสัญญาคดีความสำคัญค่ะ
ใช่ สำคัญครับตรงนี้เพราะว่าพี่เป็นคนที่ให้ใจเต็มร้อยและเป็นคนที่แบบสงสารและเป็นคนที่ทำอะไรเต็มที่อย่างที่บอกว่าต่อไปนี้ก็ใจดีไม่ได้แล้วต้องเคี่ยวเค็มมั้งนะ
อืม ค่ะ
<laughs> นะครับ
ถ้างั้นวันนี้พี่อุ๊บมีคำถามกับไพ่ชัญญาแน่นอนนะคะในสิ่งที่กำลังอยู่ในใจ
แน่นอนมากมายเลย ครับ
ค่ะโอเคชัญญาจะใช้ไพ่ The Key by ชัญญาแล้วก็ไพ่ยิปซีและไพ่อื่นๆนะคะโดยที่ไพ่ไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ พี่อุ๊บสามารถถามแล้วก็เปิดไพ่โดยใช้มือซ้าย
ครับ ซ้าย
หยิบไพ่มา 5ใบสำหรับแต่ละหนึ่งคำถาม
ซ้ายนี่เนาะ ไอ้ซ้ายอันไหนพี่งง <laughs> ซ้าย
ใส่ด้านนี้ค่ะ <laughs> แหมมัวแต่นับเงินจนไม่รู้มือไหนนะคะ
เออ เออมันแต่รับผู้ชาย
นั่นแหละ <laughs> เอาละค่ะพี่อุ๊บอยากจะถามอะไรชัญญา
<laughs> ครับ